สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปาในคาบวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของลักษณะภายนอกของหินนะคะ ซึ่งวันนี้ครูปาได้บอกไปแล้วว่าครูปาจะแยกเรื่องความแข็งออกมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้ครูปาก็จะมาสอนในเรื่องของความแข็งของหินค่ะ ซึ่งความแข็งของหินเนี่ยเขาก็จะต้องมีวิธีในการทดสอบที่เราไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตานะคะ การทดสอบความแข็งของหินนะคะ เราจะใช้วิธีการทดสอบโดยการที่เราเอาแร่หรือก้อนหิน2ชนิดนะคะ ที่เราต้องการทดสอบเนี่ยนะคะ มาขูดมาขีดหรือว่ามาถูกันนะคะ หรืออาจจะเปรียบเทียบกับวัตถุอื่นก็ได้ เช่นเล็บตะปูหรือว่าเหรียญนะคะ อย่างเช่นก้อนหินนะคะ ถ้าเราเอาปลายเล็บขูดแล้วเกิดรอยนะคะ เราจะทดสอบว่าหินก้อนนี้นะคะ มีความอ่อนกว่าเล็บนั่นเองค่ะ หรือเราจะใช้วิธีการทดสอบอย่างอื่นก็ได้นะคะ เด็กๆ เช่น เอาหินมาขูดกับเหล็กหรือกับไม้นะคะ หรือว่าเอาหินมาถูกันเอง อย่างเช่นถ้าครูปาเอาหิน2ก้อนมาถูกัน แล้วถ้าหินก้อนไหนเกิดรอย แสดงว่าหินก้อนนั้นมีความอ่อนกว่าอีก1ก้อนนะคะ อันนี้ในตัวอย่างก็คือหินยิปซัมนะคะ เป็นหินที่ใช้ปลายเล็บขูดได้นั่นเอง เวลาเราใช้ปลายเล็บขูด เขาก็จะเป็นรอยนะคะ แสดงว่าเขามีความอ่อนกว่าเล็บนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใช้เล็บขูดแล้วไม่เกิดรอย แสดงว่าหินก้อนนั้นมีความแข็งกว่าเล็บนั่นเองค่ะ เพชรนะคะก็ถือว่าเป็นหินชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ และเป็นหินที่แข็งที่สุดนะคะ เพชรเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไปตัดกระจกได้เลย มีความแข็งถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เด็กๆ สามารถตัดกระจกได้นะคะ แต่เพชรจะเป็นหินที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง เพราะด้วยความที่เขาเป็นแร่ที่สวยงามนะคะ จึงเป็นหินที่มีราคาสูง เป็นแร่ที่มีราคาสูงนั่นเองค่ะ มนุษย์เรานะคะจะนำหินมาใช้ประโยชน์ต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านนะคะ สร้างโต๊ะเก้าอี้นะคะ หรือแม้แต่นำมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะ อย่างในตัวอย่างก็คือ 3,000 โบกนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ ชื่อสถานที่นะคะ เรียกว่า 3,000 โบกค่ะ นะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆ สามารถไปท่องเที่ยวได้นะคะ จะเป็นหินที่สวยงามเลยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ภาพนี้นะคะเรียกว่าเกาะหินซ้อนอยู่ที่จังหวัดสตูลค่ะ ก็เป็นหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ ภาพนี้นะคะคือน้ำตกเอราวัณค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สวยงามมากๆเลย ภาพนี้นะคะชื่อว่าเกาะหินงามนะคะ อยู่จังหวัดสตูลค่ะ สังเกตว่าหินเนี่ยจะสวยงามมากเงานะคะ แล้วก็มีลวดลายด้วยนะคะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมเอกสารในซองน้ำตาลนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ เราจะเหลืออีกหนึ่งหน้าที่เราทำไปครั้งที่แล้วนะคะ เราจะเหลืออีกหนึ่งหน้าให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมานะคะ เด็กๆจะเจอใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของแหล่งหินที่พบนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ คำชี้แจงนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียน สำรวจแหล่ง ที่พบหิน แล้วทำเครื่องหมายถูกลงในวงกลมตามที่สำรวจค่ะ เด็กๆนะคะ ไปสำรวจหินแหล่งที่สำรวจหินคือที่ไหนอย่างเช่น ใครไปเที่ยวทะเลก็เขียนว่าทะเลหรือว่าเขียนชื่อก็ได้ หาด นางรองหรือว่าหาดเตยงามนะคะ แล้วเด็กๆก็ติ๊กถูกว่าพบหินหรือไม่ ถ้าพบก็ติ๊กว่าพบ ถ้าไม่พบก็ว่าเขียนว่าไม่พบนั่นเองค่ะ ติ๊กใส่เครื่องหมายถูกในช่องว่าไม่พบหินนะคะ พบหินหรือไม่พบหินก็ใส่ช่องนั้นค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะหรือใครไปสำรวจบริเวณหน้าบ้าน เด็กๆก็เขียนว่าบริเวณหน้าบ้าน ในสวน หรือใครมาโรงเรียนก็จะเขียนว่าบริเวณโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็เขียนว่าพบหินหรือไม่พบหินหรือว่า ตู้ปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆไปสำรวจที่ไหนให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปาก็จะจบในเรื่องของการ ทดสอบความแข็งของหินเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในคาบแลบเราจะมาเจอกันว่า เราจะได้ทำการทดลองทดสอบหินอย่างไรครูปาจะพาเด็กๆไปทดสอบหินนะคะ จะพาเด็กๆไปดูติดตามชมวิดีโอแลบวิทยาศาสตร์ครูปาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปาก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย